สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นหมกหน่อไม้จ้า มื้อนี้ใส่หมูบ่แม่เย็ด จ้า หมูยังบ่ไปซื้อจ้า เอาหน่อไม้ก่อนเฮา
เผาไว้ก่อน
อู้ย เป็นอันหน่อแหนงใหญ่เลยแม่เย็ด
จ้า
แหนงน้อยก็หลายจ้า ยิ่งเอาออกหลายยิ่งมีหลายมันนะแม่ แหนงน้อยมันนะ
ออกแล้วที่จริงมันหลายนะ
ทั้งฝนตกจ้ะช่วงนี้ พุ่นน่ะมีแม่ครึ้มเด้อ เพิ่งแจ้งจ้ะ ไฟฟ้า
สิไปเผาจ้า
เมื่อกี้ก็ไฟดับจ้า ดับดูดู มื้อนี้เนาะมีพุ่นน่ะ ครึ้มจ้า
นี่จ้า
อุ้ย อันเดียวพอแล้วแม่ อันเดียวพอแล้วนี่
สอง
โอ้ อันที่สองเนาะ
เยอะๆเลยแม่น
หมกใส่หมู หมูยังบ่ซื้อจ้า เลยสิมา อั่น ก็สิสุกเนาะ ต้องมาต้มก่อนเนาะมีเนาะ
เนี่ย โอ้ย
เราต้องมาจัดการหน่อไม้ก่อนจ้ะ อย่างแรก
เอาไปเผาจ้า เผาแล้วเคี่ยนเคี่ยนคั่น
ต้องสับเอาเลยจ้า สับเอาหน่อมันน่ะ เอาฮากบ่มีแม่ เอาขึ้นเนาะ
แม่น
สับฮากสับหยังมัน
สับเอาเลย มีดฟันเอาเลยแม่น่ะ
จ้า พอละมีแม่ พอละ ดึงเลยเหรอวะ คุณน่ะ อึกอึกป้าดนี่แม่ โยกเลยสองแขนยังบ่ขึ้นจ้า
มันยังหลาย
นี่คือมาเก็บเองจ้า บ่ได้ซื้อหน่อไม้ มีหลายเนาะมีเนาะ
แม่น
ถือว่าหลายนี่ มีแม่แหนงอีก เอาไปแกงก็ได้ มีแม่หน่อไม้ พวกเป็นแหนงนี่เอาไปแกงก็ได้จ้า พอดีฝนตกมาแล้วเกาเพียเต็มหนึ่งจ้า ตอนนี้เพียลดลงหลายเติบละ มันพัดบ่มีแม่ พัดเพียบ่ หาได้แล้ว
เผากัน
จ้า ไปเผากันเลย ไปจัดการแล้วเนาะ จัดการมัน
ใส่เลย
โอ้ย ไก่น้อยมันก็ได้พุ่น
จ้า เดือนหนึ่ง
คอกมันยังได้เปียงว่าอะไรเนาะพุ่นน่ะ
หลายค่ะ
จักโตนี้มีแม่ตอนซื้อมา
ตอนซื้อมา 80 จ้ะ อยู่นี่เหลือสัก 40 นี่ล่ะคือ
กำลังรวนในเฮียนพอดีจ้า
ฝนตกมื้อนั้นตายบักหลาย
จ้า ก็สิไปเฮ็ดกับหน่อไม้กันเลย บัดทีนี้คุณแม่จับไปละ จับหน่อไม้เข้าไปละ จ้า จ้า เฮาได้หน่อไม้มาแล้วก็สิมาเผาจ้า ลนไฟบ่แม่เย็ด
จ้า
นี่ลนแม่เย็ดแม่
อ๋อ มันอ่อนจ้า จะได้เอาไปล้างแล้วก็ไปเคี่ยน เคี่ยนแล้วมา
เคี่ยน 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 โอ้ มาคั่นอีกบ่
ใส่เกลืออีกแม่น อ่อนๆ เอาไปต้ม ต้มสุกเขาจังได้หมก
แล้วก็คือจังว่าเผามาอั่น ปอกมาเคี่ยนก่อนเนาะมีเนาะ มันเป็นเส้นเป็นเส้นที่แม่เย็ด
แม่น
เขาจังสิอั่นมาเอามาคั่นอีก จังสิเอาไปต้มบ่แม่เย็ด โอ้
ขั้นตอนเลย
หลายขั้นตอนอยู่ตัวนี้
หลายอยู่เด้
แต่ว่านี่ก็สิบ่ได้ถ่ายดมได้จ้ะ ขั้นตอนบอกไป ค่อยๆไปเนาะ
แม่น
โอ้
ก็ไปเห็น
จ้า ว่าสิไปเคี่ยนกันเลย บัดทีนี้ก็เขาเอิ้นว่าอีแม่ลนไฟเรียบร้อยแล้วแม่เย็ด จ้า ก็สิมา
เคี่ยนจ้ะ อยู่บ้าน
เคี่ยนที่เขาเอิ้นเคี่ยนเนาะ แถวอื่นจะเอิ้นหยังแม่เย็ด
จักแล้ว
ก็จะเคี่ยนกันล่ะล่ะวะ
คันเอาส้อมมันสิได้ตอนใหญ่แม่ลูก เอาอันนี้มันสิได้ตอนน้อยกว่าส้อม
มันเป็นเข็มเนาะ มันบ่
แม่น
มาให้แม่ช้าๆดูเป็นสัตว์ อ๋อ เข็มแม่ก็ใหญ่แท้
บ่ใหญ่ล่ะ
ไว้เย็บผ้าบ่มีหรือว่าไว้อันนี้อยู่แล้ว
ไว้แต่เย็บยามส่งขาด
ล้างให้ดีเด้อจ้า เข็มนี่จังสิมาเคี่ยนให้เบิ่ง
จ้า
โอ้ ตอนแรกว่ามันสิได้หลาย บ่แม่นตัวนี้มีดแม่
ให้เผาแล้ว
เคี่ยนจังซี่มันก็สิได้หน่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าเนาะแกงแบบไม่ใหญ่ ยังเฮาแกงใส่หม้อไม่ใหญ่แม่ ได้หลายเด้เนาะ คือว่าขั้นตอน โว้ ได้หมูบ่มีด
เอา บ่ได้สิเอาหนังจ้า ได้อัน เอ้ย หนังซั่นว่าสิเอาหมูสามชั้น
เมนูคนรวยตัวนี้มีดแม่ เนื้อหมูแพงเนาะช่วงนี้เนาะ จ้า เท่าไหร่ก็มี
100 บ้านเฮา เด้นี่
โอ้
บ่หมูขีดอยู่บ่
หลายอยู่สนามมีด มีช่วงหนึ่งขึ้นแฮงจ้ะ เนยกินไก่เลย
200 ติ
แม่น้องเนยยอมกินไก่เลยจ้ะ
อันนี้
อันนี้ได้ข้าวเบียร์ อันนี้เด้
แม่ก็ตำคือเก่าล่ะจ้ะ
ตำพริกตำหยังเนาะ แยกบ่มีแม่ ปกติสิตำใส่กันบ่
แม่น เพราะมันมีหมูก็เลยได้ใส่
แล้วก็เป็นน้ำยานางจ้ะนี่ คือได้ใส่แม่ยานาง
ว้าย ขาดยานางบ่ได้ลูกเนาะหมก
อุ้ย มันน่ะเขียวดึงๆ น่ะ
มันไล่อันนี้กันเด้อลูก มีตะไคร้พร้อมเด้นี่
มีตะไคร้ซอยมาแม่ที่ซอยตอนแรกยังเก่าละจ้า ตะไคร้ พริก หอมแดง กระเทียม อ่ะ แม่น ขายเลยเฮา
พริกแห้งพร้อม
พริกแห้งพร้อมมีดแม่
แม่น
แต่ว่าพริกเนาะ จริงๆ ไม่พริกแห้งบ่แม่
แม่น
เดียวกันล่ะ
นี่มันสิได้น้อยน้อยกว่า มันสิได้น้อยกว่าส้อมอยู่จักหน่อยอยู่
นะ ไก่แม่คือว่าวนคนดีแท้ พุ่นน่ะ
บ่จักไล่เลย <laughs> กินนำคนอย่างเดียว
จ้า สงสัยมันลึงบ่แม่เอ็ด ตอนแรกย่านแล้วได้แม่เอ็ด
แม่ขอเวลาเฮ็ดแล้วสิมาคั่นใส่เกลืออีกรอบนึงนะจ้า จั่งไปต้ม
ขอเวลาเคี่ยนจ้า สองอันเลยเนาะ
แม่น
จั่งสิมาคั่นว่าซั่น แม่น จ้า แม่เพิ่นบอกไว้ว่ามาคั่น จั่งสิมาลวกบ่มีแม่ เว้าหยังอีก
ไปต้มเลยเหรอลูก
ต้มเลยบ่
แม่น
จั่งสิเอาหมกอีกบ่มีด
จ้า
โอ้ หลายอย่างเนาะ
ลวนซะก่อนได้อลูก ปรุงลวนใส่น้ำ
จั่งสิมาหมกอีก
แม่น
จ้า
หลายขั้นตอนจ้า
ต่อไปก็รอแม่มันเคี่ยนเสร็จเลยจ้า จั่งสิเคี่ยนว่าซั่น เคี่ยนเนาะ
เคี่ยน
เสร็จจั่งสิมาคั่น จั่งสิอันมาต้มมาหมกเฮา
หน่อไม้สด
ๆ คลิปนี้ก็สิโดนแน่เนาะแม่ยินเนาะ
จ้า
เพราะว่ากว่าสิแล้ว แต่ว่าง่ายๆ จ้า ง่ายทุกอย่าง ที่ความว่าแซ่บง่ายเบิดจ้า
ขอบคุณล่วงหน้าที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า คลิปมันยาว
คนกินคือเท่าไหร่ก็มีคนเบิ่ง
คนเบิ่ง 900 กว่าเด้อลูก
โอ้ น่าฮอดพันเด้อแม่ <laughs> ดีใจที่มีแม่ช่วงนี้
ดีใจค่ะ
แม่น ทั้งเลยบ่ค่อยลงจ้า
กว่า
ทั้งที่ 26 นี่ก็สิไปสอบอันนี้แม่ สอบเรียกของแม่สอบ
แม่น
สอบสมัครโรงเรียนอื่นจ้า ก็เลยช่วงนี้ก็เลยติดงาน กำลังเคลียร์งานจ้า เอางานส่งเร่งๆ ในตอนนี้ ตอนแรกว่าจะเอางานไปส่งวันจันทร์จ้า ว่าครูโรงเรียนน่ะเป็นโควิดมาอีแม่ แต่ว่าบ่แม่นครูหล่ะได้มา บ่แม่นครูที่จะไปส่ง แต่ว่าเพิ่นก็มีแม่ ก็อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนี่แม่ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานตามปกติเพิ่นกันนะ แต่เพิ่นบ่ได้เป็นได้แม่เอ็ด แต่ว่าเพิ่นก็ระวังไว้จ้า ก็เลยบ่ได้ส่งจ้อย นัดส่งเทื่อหนึ่งจ้า
นี่ ถิ่มเลยอันนี้
ถิ่มได้บ่นั่นน่ะ
แม่น
จ้า ต่อไปก็รอแม่มันเคี่ยนเสร็จเบิดเลย
โอ้
พุ่นน่ะ
ได้การเลย
จ้า ได้การ
ฮ้อนอยู่เดินี่
จ้า ตอนนี้ก็เคี่ยน บ่มีเขาเอิ้น
แม่น เคี่ยน
เคี่ยน เคี่ยนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เอาเกลือมาคั่น บัดทีนี้ บู๊ย ใส่พลังแขนของ แม่น เฮ็ด พลังจู้
คั้นแล้วก็สิล้างแล้วก็ไปต้มจ้า จั่งมาอัน
เฮาต้องล้างสะอาดๆ เด้อจ้านี่ เพราะว่ามันสิเค็มเนาะ แม่น อันล้าง เฮาล้างบ่สะอาด แต่ว่าเฮาคั้นเกลือ เพิ่นยุบใส่บักใหญ่หนึ่งเมื่อกี้ แม่น ยุบเลยเมื่อกี้
มันจั่งอ่อนแล้วมันก็สิจืดเร็วพร้อมจ้า
อ่อนจืดเร็วพร้อมเนาะ
แม่น
หน่อไม้สิมันขมๆ เนี่ยแม่ยินบ่
แม่น
เฮาต้อง
แต่ว่าหน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้อันกิมซุมมันบ่ขมแฮงกะดอดอกจ้า มันจืดเร็วคือหยัง แต่สมมุติว่าเฮามาคั้นใส่เกลือจั่งซี้ ต้มแล้วแล้วก็มาอันใส่ยานางไปลวนอีกจ้า ให้หมูมันนั่นดึงๆ ก่อน เฮาก็ไปนึ่งคราวเดียวแซ่บ
ไว้ง่ายคือรอให้หมูสุกแม่ตอนเฮานึ่ง
แม่น ก็สุกคักบ่สุกคักนั่นล่ะ
ลวกก่อนบ่ได้บ่มีด <laughs> ลวกก่อนใส่จั่งได้กินเร็วๆ
บ่ถึงขนาดนั้น
แล้วก็มาใส่น้ำจ้ะ ล้าง ปั้น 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 ปั้นน้ำเกลือออก
แม่น
มันจั่งสิให้สุกง่ายเด้แม่
แม่น จั่งจืดเร็ว
จืดเร็ว พอดีค้างน้ำไว้แล้วจ้า ค้างน้ำได้เดือดไว้แล้ว
น้ำในนี่น้ำหน่อไม้เด้อจ้านี่ ที่เฮาไปเผาแล้วเฮามาคั้นเป็นน้ำออก
หน่อไม้ก็มีน้ำในโตเนาะ
แม่น
เฮาเอาเกลือใส่มา เฮาก็คั้นออกมาที่นี่นะ ไก่น้อยไหม ซุมื้อนี้บ่เหงาจ้า แล้วก็ยินเสียงหมาซุมื้อนี้ เสียงไก่เพิ่มมาอีก
นี่แม่ไปปั้นน้ำออก
จ้า ปั้นอีกน้ำหนึ่งบ่มี
ต้มเลย
โอ้ จ้า ก็สิไปต้มกันเลยบัดที่นี่ คั้นไว้ก่อนบ่มี จั่งเอาไปต้มเนาะ
สิมาซอยหมูไว้เลย เตรียมผักเตรียมหยังเลย
จ้า พอแล้วมีด เอาผักให้เขา นี่มีรสชาติเกลือนั่นจักหน่อย อย่าสินัวๆ จ้า ป๊าด ไม่หน่อยได้มีดหลายเด้เนาะ
แม่น
แล้วไปก็ไปลงหม้อกันเลย จ้า ต่อไปก็หน่อไม้เฮาลงไปเลย ต้มจักนาทีนี่มีด
จัก 30 นาทีแล้วจ้า
โอ้ นึ่งอยู่เด้เนาะ
แม่น
มันหมก
นึ่งให้หมูสุก ให้มันหอม ผักอีตู่
ต่อไปก็ต้มค้างไว้เลยจ้า ประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีเนาะแม่ว่า
จ้า เจอกันตอนหมกเลยบัดทีนี้
จ้า เจอกันตอนหมกเนาะ จ้า หั่นหมูไปจักหน่อยบ่แม่ยิด
แม่สิไปซอยหมูไว้เลย
จ้า ไปซอยหมูจักหน่อยจ้า ไปมาหั่นหมูนะจักหน่อย เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศหยังเนาะแม่ยิด บ่ได้ยินเลยเนาะเฮาเนาะ
จ้า ประกาศงานบุญ
มีบุญอยู่แม่บ้านเฮา
บุญเดือน 4 ล่ะจ้า
บุญเดือน 4 ติ มื้อม่วนนั่นน่ะมีแม่บุญเดือน 4 แม่น มันสิมีบ่ล่ะแม่ยิด งานแหม จัดงานเจ้าสิจัดบ่ล่ะ โควิดบ้านเฮาคือสิมาหลายแท้วะ
ตอนสิเลยเลย
ถ้ามีหมูสามชั้นสิแซ่บกว่านี้อีกจ้า มันสิอันเลยแบบมันเนาะ มันจากหมูก็สิมันอีกจ้า แซ่บอีกจ้า ตอนนี้ซื้อได้เนื้อหมูกับเนื้อหมูจ้า หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น พอคำพอคำเหรอมีด
แม่น ใหญ่ๆ
หั่นใหญ่เด้ จ้า ต่อไปก็รอให้หน่อไม้เฮามันสุกเลยจ้า บัดทีนี้หั่นให้เบิ่งนำจักหน่อยจ้า
จ้า
มันก็สิไปตอนหมกกันเลยนะแม่เนาะ
จ้า
บ่มีผักเอาไปตอนหมกนี่
ผักอัน
ยังบ่ได้เก็บ
ผักอีตู่ ผักใบมะกรูดละจ้า อยู่ในถัง
ในถังยังบ่ได้ออกมาเนาะ
สิเตรียมใบตองถ่าละจ้า
จ้า ต่อไปก็รอให้หน่อไม้เฮาสุกเลย ครึ่งชั่วโมงจ้า ต่อไปเฮาก็สิมาหมกกันเลย หน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยจ้า เขาเอิ้นได้บ่มีด เอิ้นสุกแล้วเนาะมีดเนาะ บ่ขมแล้วจ้า
จืดแล้วจ้า
จืดแล้วเนาะ ต่อไปก็เอาน้ำยานางลงเลยจ้า เขียวๆ เลย เขียวกว่านี้ก็สิอัน พู้นแล้วมีแม่เนาะ น้ำอยู่นำหนองสามแล้วมีดเขียวกว่านี้ <laughs> พู้นน่ะ ย่องย่องคักอยู่มีด มือเพิ่นบ่แม่นแนวอื่นหรอ มีแม่ก็ย่องคักย่องแน่
เป็นหยังเดียว
ยิ่งใบแก่ยิ่งเขียวดีบ่มีเลยนี่
ก็ใส่อีกจักหน่อย
ใส่เบิดโลดน่ะ
มันสิได้ไปค้างไฟอยู่จ้า โอ้ย ในแม่ลืม
จ้า ต่อไปก็เอาเครื่องเฮาใส่ลงไปเลย อันนี้ อะไรก็ได้หมกอยู่แล้วเนาะมีดเนาะ
แม่น
ก็เลยใส่โลดเนาะ แต่ก็ต้องแบบใส่ก่อนใส่หลังวะ อันนี้คือใส่เลย
ใส่เลยจ้านี่ เครื่องหอมๆ
นี่เลยหม้อได้ล่ะ เลยจ้า บ่เผ็ดปานใดเนาะมีเนาะ อันนี้เนาะ บ่ต้องใส่หลายดอก
บ่มักเผ็ด แต่ว่าแต่แดงจึ่งครึ่งจริงๆ เลย
บ่แดงขนาดแม่ พอดีอยู่
เดี๋ยวนะจ้า
เขียวมันเป็นเขียวคุ้ม นี่เนื้อหมูเฮา เมนูคนรวยบ่แม่ เมนูนี้มีเอ็ดซุมื้อนี้ ให้รวยบ่ต้องซื้อทองติแม่ ซื้อหมูติแม่เอ็ดแม่ มาจีดติ
หยอกๆ จ้า
กับแต่มันนั่นเต็มถังบ่มีดแม่ รวยเลยติแม่เอ็ด ไปเติมน้ำมันเต็มถัง น้ำมันบ้านเฮาจักบาทละแม่ว่าละก็ได้
โอ้ย มัน 40 กว่าพุ้นเด้
39 39 ล่ะ
บ้านเฮาน่ะแหม
เอ้า สามหมอเห็น 39
สามหมอแม่นอยู่ บ้านเฮาก็
บ้านเฮา 40 แล้วบ่
แม่น 40 กว่าพุ้น
แพงค่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะ
เกือบสิห้าพุ้น
แต่เก่าจักบาทก็มีแม่ แต่เก่าขึ้นแพงสุดแต่เก่า
เอ๊ะ บ่ซื้อเป็นลิตรจักเทื่อ ซื้อ 50 บาท แล้วก็เขาจะเอาให้เฮ้ย
แม่บ่ได้ซื้อปั๊มบ่ ส่วนมากซื้อนำเฮียนเนาะ
<laughs> แม่น
อุ้ย พอเลยมีดแม่
ใส่หมูเลย
เครื่องวะ
หอม
ต่อไปก็ใส่หมูเลยจ้า โอ้ เนื้องามงามแม่เอ็ด เนื้อหมู
แม่น
แดงๆ เน้นๆ เด้งๆ แม่นล่ะ
บ่มีลูกโดดจ้ะมื้อนี้
บ่มีบ่เป็นหยัง คนเลย แล้วไปก็เอาผักอีตู่ลงไปเลย
ใบมะกรูดพร้อมเด้อจ้ะ
โอ้ ใบมะกรูดพร้อมแม่เอ็ด
แม่น
ฉีกเรียบร้อยแล้วเนาะ เขาเอิ้นว่าเอาก้านออกเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ต่อไปก็คนเลยจ้า บัดนี้ก็สิมาหมกกันเลยบ่แม่เอ็ด
จ้า
มาห่อหมกกันเลย อันหนึ่งหมกหม้อ อันหนึ่งหมกใบตองได้แซ่บแม่เอ็ด
ก็แซ่บกันล่ะจ้า แต่ว่าหมก
แต่ว่าใบตองมันสิหอมเนาะ แล้วก็เป็นหมก
ยังอันหนึ่งนี่ลูก ยังอันผักอันนั้นแหม ผงชูรส
โอ้ ผงชูรส ลืม ตัวนี้ขาดบ่ได้
มันเป็นลมแม่เลยเมี้ยนไว้
ลมมาช่วงหนึ่งจ้ะ ฝนยังสิตกนี่ว่าอยู่สิได้ถ่ายง่ายบ่เนาะ ว่าซั่นน้องเนยว่า จะถ่ายก็ได้ถ่ายจ้ะ มันรินมาแป๊บเดียวเนาะมีเนาะ ครึ้มมาบักคักหนึ่ง ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า
จักหลายเติบ
ต่อไปก็ต่อด้วยรสดี
จักหน่อยจ้า
รสดีใส่กระปุกใหม่จ้า จั่งบ่เหี่ยวบ่มี น้องฟางมักเล่นเนาะ เรียบร้อยแล้ว
แต่เฮาไปคั่วกันเลย
ไปคั่วบ่มีดแม่ ไปลวนเอาหม้อเฮามาค้างไฟเลย
แม่น
มันได้เดือดบ่มีดแม่ จ้า เฮ็ดไหนต่อบัดทีนี้
แล้วหลังจากว่ามันฮ้อนแล้วเฮาก็เอามาหมกละจ้า
ฮ้อนๆ จักหน่อยจ้า สิมาห่อหมกกันเนาะ
หมูมันดึงๆ จักหน่อยกัน เอาง่ายๆ คือให้ข้าวเบือมันแข็งนะจ้า น้ำมันก็สิเบิดไปเด้ นัว
เคยก็เป็นตาแซ่บเด้มีดแม่ บ่ต้องหมกเลยกินได้เด้มีด
แค่ซิมเบิ่งก็ได้นัวนัว
อุ้ย หอมหอมจ้า หอมเป็นผักอีตู่เนาะ หลายอีหลีผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ซื้อว่าเก็บบ่แม่
ซื้อจ้า
ได้ซื้อว่าช่วงนี้
มันบ่งาม มันเด็ดไปแนงพุ่นนะ
แต่ว่าพื้นหญ้านี่ โอ้ย ดกงาม งามคักเนาะมีดเนาะ ขึ้นไวๆ จ้า
น้ำสุกเหรอวะ
นั่นน่ะ ไฟหมกลุกหนึ่ง
ใจเย็นๆ จ้า
นี่ขออภัยจักหน่อยจ้า เสียงอยู่บ้านติดถนนหนทาง มันเลยเสียงดังจักหน่อย
ให้น้ำมันอืด
ช่วงนี้ช่วงมันบ่แม่ช่วงนี้
แต่มันจะมีแสะแซมเนี่ยล่ะลูก อ้อย หลักๆ ก็อ้อย
ช่วงนี้บ่
แม่น อ้อย
เขาปลูกยังไงเขาปลูกกล้วยกินอยู่บ้าน
<laughs> ที่บ่มีจ้ะ ปลูกแต่กล้วยแต่ผักอยู่นำบ้านนี่ล่ะ
โอ้ย นี่ก็บักหลายหนึ่ง หมากสีดาจ้า กินเป็นช่วงเป็นยาม มันมาแบบ
กำลังเป็นหน่วย
แบบลูกก็ใหญ่ มียินแม่ มันพร้อมกันเด้ มียินแม่ กินแทบบ่ทันจ้า อยากได้แต่ต้นน่ะแม่ ยางม่วงเนาะ
จ้า
เฮ้ย ก็ได้ติแม่ ซุมื้อเซาลักได้มียินแม่ เว้ย ซุมื้อเซาขอติมียิน ลัก
ลักเอาติ โอ้ย แสบตา
หาหมากหุ่งหลายๆ ช่วงนี้ เฮาเฮ็ดหยังกินเฮามีแม่ หมากหุ่ง
ตำละ
เนาะ บัดมีดีก็ตำทุกมื้อจ้า สุสิอิ่มเลยแม่ แต่ก็บ่เบื่อวะ ต้องตำอย่างอื่นเรื่อยๆ ใส่บัวนำ ใส่นั่นใส่นี่เนาะ มีเนาะ
เงาขามเวลาจ้า อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ
มันก็ยาวๆ จ้า คลิปจังซี่ โอ้
โอ้ ทั้งเฮ็ดทั้งไห้จ้า แสบตา
แม่อย่าร้อง เด้อร้องนำ
ดราม่าเกิดขึ้นเลย
ดราม่าควรเข้าตา จ้า ต่อไปก็ โอ้ เอาไปหมกแล้วมีเนาะ ซ้ำมีล่ะจ้า ไปหมกกันเลย บัดทีนี้ อย่ามันโดนโพดจ้า เดี๋ยวผู้เบิ่งสิรำคาญเนาะ มีแม่ สิว่าสิโดนโพดเนาะ จ้า จ้า ตอนนี้ก็สิมาหมกกันเลย กำลังคนๆ เนาะมีเนาะ เอามาใกล้ๆ เลยมีด เอา ตักไปเลยจ้า ฟางคือชีสถ่าละ
<laughs> หมูอันกำลังเด้งจ้า
ยังบ่สุกเลยจ้า นี่หมกอีกเทื่อนึงให้มันสุกๆ เนาะ
จ้า โอ้ เฮ็ดตอนเฮ็ดหมกใหญ่บ่ได้ ใบตองบ่ใหญ่ ส่ำนี่ล่ะซะก่อน
พอดีกิน พอดีกิน ห้อยละแม่
หอมหอมจ้า เบิ่งโซ่เบิ่งดูนี่ นะ เอาไปหมก
เบิ่งน่ะ เบิ่งกินไอจ้า หอมอีหลี นี่ล่ะ วิธีการหมกจ้า หัดหมก เอาสองข้างมาอัดตับ
<laughs>
เอาหัดตรงกลาง
ดังแฮงแท้
แม่ เอาให้มันมีเสียงเนาะ พากย์ให้มันมีเสียงเนาะ ปิดตึก แต๊บ ด้านบนเรียบร้อยจ้ะ หมกหนึ่งผ่านไป หมกสอง หมกสามกำลังตามไปจ้ะ แต่ยังหมกเนาะ แม่เอียด ปกตินี่ว่าตอนนับสุดท้ายเฮาก็ลืมได้มีดแม่ บางเทื่อเนาะ
ย่านบ่ขาด 10 อยู่
บางเทื่อมันอันนึ่งโดนโพดจ้า มันจะมากินดีๆ มันก็สิลืม มันมีเนาะ ลืมแบบว่านับหมกบางเทื่อว่ามากินเลยจังซี่แหม ทั้งบางเทื่อมันก็ค่ำแม่น บางเทื่อมันก็ค่ำแน่เลยฟ้าวแน่นะแม่เอียด นั่นน่ะ
คือสิมืดอยู่จ้ามื้อนี้ เสื้อสิแล้ว ฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่
เนี่ยแม่จะยังเย็นวะ อากาศพอดีจ้า นี่ก็ได้สองหมกแล้วจ้านี่ เอาอีกจักหมกนึงแม่เอียด
โอ้ เนื้อหมูเยอะแยะ
ถืกหมกนี่ได้ตะไคร้เนาะ <laughs> นี่แหละแม่
โอ้ อยาก พอแล้ว อยาก พอแล้ว หลายบ่ได้ ใบตองน้อยจ้า
ก็จะได้ 10 หมกแล้วติ เรียบร้อย หัดตับสองข้าง เอาเลยแม่เอียด นี่
ก็สิไปหมก ก็สิไปตอนกินเลย
แล้วก็สิไปหมกกันเลยจ้า กินกันเลยเด้อจ้า บัดทีนี้ นับหมกจ้านี่ อย่าลืมนะ มีแม่จำใส่กันได้นับหมกนี่
จ้า สามแล้วจ้า
นี่ก็สามแล้วเนาะ จ้า ก็สิให้พ่อตอนกินเลยจ้า ตอนนึ่งเรียบร้อยเลย ประมาณจักนาทีแม่เอียด เดาได้บ่นี่
จัก 20
กี่นาทีเอ่ย 20 อยู่แล้วเนาะ
แม่น
วันไฟแห้งๆ นี่ ก็บ่โดนปานใดจ้า สุกไวกินไวจ้า
มันจะสุกแน่ละจ้า หมกเอาเพื่อความหอมของมันมาที่นี่
จ้า แล้วก็ไปตอนกินกันเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า วันนี้กินกันจ้า สุกเรียบร้อย ได้หมกก่อนแม่เอียด
ได้ 15 หมกจ้า
อายควัน เป็นตาแซ่บได้
มันแข็งเด่น แม่เอาซ้อนเขี่ยออกซื่อๆ เด่น
นี่แหละเมนูแซ่บๆ พุ้นนะแม่เอียด
มันเย็นๆ โอ้
คือยกเลยเนาะ แม่คือฮ้อนแท้
สวัสดีเด้อจ้า
อู้ย อยากโซ่แต่ว่าอยู่มื้อนี้จ้า
เนี่ย เฮ็ดซอยมันฮ้อนเด้
มันฮ้อนเด้ โอ้ย พอแล้วแม่ พอแล้ว พอแล้ว วางเลย เอ้ย ซ้ำนี่ละวางเลย มันฮ้อนจ้า
เอาไว้พี่ต้องงอกดีกว่ามันเคียง โชว์ให้เบิ่งซื่อๆ จ้า
โชว์เบิ่งจักหน่อยติ
เห็นอยู่บ่ลูก โอ้
เห็น
อาบน้ำเด้อ อาบน้ำ
นี่เลยมีแม่ทอดปลาจ้านี่ เฮ็ดเอาจ้า
ทอดปลากระแยงเด้อจ้านี่
ตากเอาคั่วเอาจ้านี่
อีหล่าเบิ่งไปอีก
กินมาเสริมจักหน่อยพอดีมันมี นั่นสิกินก่อนเลยจ้า บัดทีนี้
จ้า อีหล่าได้ข้าวไป นี่ก็ข้าวให้ ฮ้อนเด้อ มีแต่แนวฮ้อนๆ คนก็ฮ้อน <laughs> ต้องฟังเย็นผู้เดียว ต้องฟังอาบน้ำล่ะ
แซ่บจ้า
มันแข็ง
นัวไหม
แม่น นัวคัก ตุ้ยเลย ว่างๆ ไปตลาดซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า
ปลาแดกอยู่บ่นี่แม่
ใส่ตัว
นัวหวะ
ว่าซั่นก็เอาหน่อไม้ที่เขาอัดเนาะ ถุงละ 20 บาทอยู่บ้าน
ยังแม่บ่
บ่
มาจ้า กินกันจ้า ฝากกินเด้อจ้า มันฮ้อน
มืดพร้อมเนาะ
เออ ที่เจ้าน้องเนยว่าเด้อจ้า
กินนั่นปลาเป็น
อันมันสิค่ำพอดีเนาะ เราได้ให้กินเนาะ มาแล้ว
แห้งเย็นแห้งแข็งเด้เนี่ย อันมันฮ้อน
คือตะบ่เห็นคัก คือต้องข้ามโพดจ้ะ โอ้ย ก็แล้ว สบาย ขอแซ่บๆ จ้ะ
กินนำกันนัวคัก พุ่นน่ะ ตอนหมู
อันนี้ตำใส่มะม่วงกันแล้วได้ไหม
แม่น มันเย็นก็สิแข็งคักเด้
อันเนี้ยปลาใบของสิแซ่บๆ
คำใหญ่เลย ตรงฟัง
มันนั่นเสียงพูดแบบนี้จะถือหมดเดียว เออ เออ แดง
ใส่ไป หมดเลยเฮ้ย
นี่นะ
หอมเนาะ หนูไม่หมักผัก
สมอยากสมรอคอยจ้ะ ทาบักหลายมื้อแล้วมีเนาะ แม่น ก็จะได้กินจ้ะ มันสิตัวสิงามไหม เพื่อสิใหญ่ อันนี้กะทินี่น้อยอย่างนึงแม่นเนาะ
นั่น
อันสิมันเหรอ คุณน้องฟังเนาะ
อยู่บ่ได้เลย ตอนหมู
น้องฟังก็มักจังเลยเนาะ ตอนกินเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกินมันแซ่บแท้จริง หนังลูก
หน่อไม้นี่น้องเนยถือว่า
โอ้ น้ำ
ต้มจืดแห้งจ้ะ
กินอิ่มก็นั่งกินทีเดียวเลย
บ่ขมเลยไม่กินแบบหน่อไม้
ใช้กินน้ำให้อิ่มเลย บ่ขมแล้วจืดแล้วเนาะ อิ่มเลยแล้ว
เพื่อนน้ำข้าวกินนะจ๊ะ กินปึ๊บๆ เลย เพราะว่ามันฮ้อน
กินปลา
กินน้ำฮ้อนอะมันแซ่บแล้ววะ
มันอยากเออ
เลยเลย
เออ เอา ตั้งใจเห็นเลย
โรยคือบ่ โซ่ไปแหงเขาได้ปะ โซ่ไปแหงเขา โซ่ดู
โอ้
บ่เผ็ดพร้อมจ้านี่
กวางอยากกินน้ำ
บ่ใส่มีมันเน้น บ่ได้เน้นพริกเนาะ
ตั้งบ่เฮ็ดเผ็ดจ้ะ
หอมแฮง
ผู้ใดกินน้ำก็อิ่มเลยแล้ว
โอ้ย ฟังหมกเดียว โอ้ สงสัยมันฮ้อนแม่งว่ากินบ่ได้
หิวปานใด
ฮ้อนคักบ่ฟาง กินปลาก่อนบ่
ไปเอาเองไหม
10 กว่าหมกคุณจ้า
เอาไปเอาเองเลย
กินแบบปมๆ เลยมี
เก่งเลยเว้ย
กินแบบปมๆ ไปเลยวะ
เออ
งานหยิบบักหลายหนึ่งจ้า กินได้ฮอดมื้ออื่น
แม่น มันเย็นจังแซ่บเลยลูก มันยังแข็ง
ครับ
อันสองหมก อันหมกหนึ่ง มา
มา คนไทยเขามี
อ้ายบ่กิน
ต้องปอกก่อนเด้อจ้ะ อันนี้ฮ้อนแฮง
มานั่งลูก มานั่งเลย นั่งลงเนี่ย กินปิดท้ายเลย
นี่ฟังกินปิดท้ายเลยบ่ กินเลย เร็ว
นั่งลงอยู่
ใบมะกรูดใส่กันพอดีหอมนี่
เอาเข้ามา
นี่น่ะ เอามาครับพี่ไทย
กินเบิดเลย มันจังเป็นยังหลายเนี่ย ตุยเลยได้แม่
ฟัง เร็ว
โชว์เลย
โชว์เลยฟัง บุญฟังให้กินผู้ดี เป็นคลิปบ่ดีบ่ดีเด้อ นั่นเด้ กินเด้อ กินเลยมาที่นี่ กินเลย
โอ้ ตอนหมูเยอะแยะ
โอ้ย มันมีความสุขอะ
ฟังอารมณ์ดีจนมันห้องหมดมือ
เลยฟังมักเนาะ มีความสุขเนาะ แม่ก็กินปลาเลย จากในคลิปนี้ก็พอสมควรนะจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเก่าละจ้า มีข้อผิดพลาดในขออภัยไว้ ณ ตรงนี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เจอแต่แสงมันมืดเลย